คุณผู้ชมกินข้าวเที่ยงกับผมครับ มื้อเช้ากับมื้อเที่ยงต่างกันตรงไหนครับ คุณผู้ชมกับข้าวของผู้ใช้แรงงานอย่างทิดโยครับ กินเพื่ออยู่ต่อสู้เพื่อชีวิตทำเพื่ออนาคตครับ คุณผู้ชมต่างกันตรงไหนเนาะมื้อเช้ากับมื้อกลางวันนะครับ มาครับมาครับพ่อแม่พี่น้องเบาหลายใหญ่หายเด้อมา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 เด้อครับ มากินข้าวกับทิดโยคนเซียมเซอร์นะครับ คนบ้าคนบอคนหล่อคนติงตังนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็บ้าๆกันไปเรื่อยๆนะครับ บ้ากันไปตามภาษาครีเอเตอร์นะครับ บ้าไม่เดือดร้อนใครก็ไม่เป็นไรนะครับ มาครับว่าเราจะให้อีกแล้วว้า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 วน้ำลายใหญ่มามามาไปน้อง บอกครูบาอาจารย์เสร็จแล้วนะขออนุญาตจด ขออนุญาตเสสังก่อนนะครับคุณผู้ชมขออนุญาตเป็นกระโยมก่อนนะครับ มามามาคุณผู้ชมอะไรจะให้แล้วอุ้ยหิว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 ข้าวกลางวันครับ มาเลยครับ มาเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับทิโยด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วเหมือนคืนครับ เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนนะครับ